สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำซอสที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่เป็นที่นิยมนะคะที่สวีเดนนะคะ คือ Bearnaise ซอสนะคะ คลิปนี้เราจะอธิบายยาวๆหน่อยนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนที่เรียนนะคะ หรือทำงานในร้านอาหารนะคะทำงานกับเรียนมันใช้ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำนะคะ สมุนไพรที่สำคัญที่สุดนะคะขาดไม่ได้คือดรากูนนะคะ ก็จะมีรสชาติเฉพาะตัวของเขานะคะ ถ้าไม่มีดรากูนนี่นะคะ ก็จะไม่เป็น Bearnaise ซอสนะคะ เราปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ก็จะทนหนาวนะคะ แล้วก็มีพาสลียานะคะ หรือพาสลีย์นะคะ เราเก็บดรากูนมาเยอะนะคะ แล้วก็ไปต้มน้ำเกลือนะคะ แล้วก็แช่ไว้นะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะ เอาเก็บไว้กินหน้าหนาวได้นะคะ Bearnaise ซอสนิยมกินกับพวกอาหารปิ้งย่างนะคะ หรือว่าสนิเซลหรือว่าหมูชุบแป้งทอดนะคะ หรือได้ทุกเมนูเลยนะคะ เขาจะชอบมากนะคะ ถ้าเราเปิดร้านอาหารนะคะ ต้องมี Bearnaise ซอสนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ Bearnaise ซอสกินแบบเย็นนะคะ อย่าไปอุ่นร้อนนะคะ มาทำน้ำปรุงรสกันนะคะ ไว้ก่อนนะคะ มี หอมแดงนะคะ น้ำ1ถ้วยนะคะ น้ำส้มสายชูครึ่งถ้วย เกลือ1ช้อนชา แล้วก็พริกไทยดำเม็ดนะคะ ต้มรวมกันลงไปนะคะ แล้วก็พักเอาไว้นะคะ แล้วก็ไปเสมอเอาเนยนะคะ100กรัมนะคะ ไปอุ่นให้ร้อนนะคะ ใช้ไข่แดง2ใบนะคะ ตีจนขึ้นฟูเหมือนมายองเนสนะคะ เทคนิคคล้ายๆกันนะคะ หัวตีก็เหมือนกันนะคะ ไม่งั้นไม่ขึ้นนะคะ ต้องใช้หัวตีตัวนี้นะคะ ถ้าใช้หัวตีตะกร้อจะตีไม่ขึ้นนะคะ พอตีจนขึ้นฟูแล้วก็ใส่เนยนะคะ เนยต้องร้อนนะคะ ใส่ลงไปทีละนิดนะคะ แล้วก็ตีจนขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ทีละนิดสลับกันไปนะคะ ถ้าใส่เยอะๆแล้วเขาจะไม่ขึ้นฟูนะคะ อันนี้คือเทคนิค แต่เวลาทำขายเขาจะมีซอสสำเร็จนะคะ เราจะใส่ไปท้ายคลิปนะคะ แต่ว่าที่สวีเดนจะไม่ได้มีขายตามห้างทั่วไปนะคะ จะมีห้างสำหรับขายส่งสำหรับร้านอาหารเท่านั้นนะคะ ซอสตัวนี้นะคะ แล้วก็เวลาทำนะคะเขาจะมีไข่แดงแยกสำเร็จมานะคะ ซื้อไข่แดงสำเร็จนะคะ แล้วก็ซอสตัวนั้นนะคะ แล้วก็ตีกับเครื่องตีแป้งนะคะ ใช้หัวตะกร้อสำหรับทำเค้กนะคะ แล้วก็ใช้ดรากูนนะคะ ที่แช่น้ำเกลือนะคะ ซื้อแบบนั้นนะคะ ซอสสำเร็จนะคะเขาจะมีรสชาติพอดีแล้วนะคะ เวลาตีนะคะ ก็ใส่ไข่แดงลงไปนะคะ แล้วค่อยๆใส่ซอสลงไปเหมือนเทคนิคการตีมือนะคะ อย่าไปใส่ทีเดียวเยอะๆนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นนะคะ พอตีขึ้นอะไรเสร็จเรียบร้อย เราก็ปรุงชิมมารสเอานะคะ แล้วก็ใส่พาสลีนะคะ หรือพาสลียานะคะ แบบแห้งนะคะ ถ้าอย่าไปใส่แบบสดนะคะ ถ้าทำขายนะคะ เดี๋ยวมันจะเน่าไวนะคะ ใส่แบบแห้งนะคะ แนะนำดรากุนเราก็แบบแช่น้ำเกลือนะคะ เอามาหั่นๆนะคะ แล้วก็ผสมตอนเขาขึ้นแล้วนะคะ ผสมนะคะ มันต้องมีนะคะดรากูน ไม่งั้นก็จะไม่เป็นรสชาติของ Bearnaise ซอสนะคะ Bearnaise ซอสเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวนำนะคะ แล้วก็มันๆเค็มๆนะคะ เพื่อนๆลองซื้อจากห้างทั่วไปนะคะ มาลองชิมดูนะคะ เราจะรู้รสชาตินะคะ เราจะได้ทำได้นะคะ ส่วน Bearnaise ซอสที่ห้างนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ เหมาะกับทุกเมนูนะคะ คนสวีเดนชอบมากนะคะ เดี๋ยวเราจะทำซอสแบบเย็นนะคะ ตัวสำคัญสำคัญที่ใช้ในร้านอาหารให้เพื่อนๆดูนะคะ คุยเล่ามาตั้งนานนะคะ Bearnaise ซอสยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ทำยากหน่อยนะคะ Bearnaise ซอสเนี่ยค่ะ ยากที่สุดนะคะ ในบรรดาซอสต่างๆที่เราเรียนมานะคะ ต้องค่อยๆใส่เนยทีละนิดนะคะ ตีนะคะ ใส่เนยทีละนิดแล้วก็ตีขึ้น พอขึ้นเสร็จแล้วก็ใส่เนยทีละนิดนะคะ ซอสตัวนี้ถ้าตีไม่ขึ้นนะคะ ไม่มีวิธีแก้นะคะ ทิ้งอย่างเดียวแล้วเริ่มทำใหม่นะคะ ตอนเรียนนะคะ ทิ้งหลายรอบมากเลยนะคะ พอมันขึ้นแล้วเราก็ปรุงรสชาติเลยค่ะ ใส่ทีละช้อนนะคะ แล้วก็ชิมเอานะคะ ใส่ทีละช้อนแล้วก็ชิมเอานะคะ เดี๋ยวอย่าไปใส่ทีเดียวเยอะๆนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นเหลวนะคะ มันจะไม่ข้นนะคะ เราค่อยๆใส่ทีละช้อนไปแล้วก็ชิมเอานะคะ ใส่ทีละช้อนแล้วก็ตีแล้วก็ชิมเอานะคะ ใส่มันเนยนะคะ เนยนี่ต้องร้อนตลอดเวลานะคะ อย่าเป็นเนยเย็นนะคะ พอปรุงรสชาติเขาข้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็หั่นพาสลีย่านะคะ หรือพาสลีนะคะ ลงไปนะคะ ส่วนรสชาติที่ก็ชิมเอานะคะ อย่าไปตวงตามสูตรเป๊ะๆไม่มีนะคะ เราต้องชิมเอานะคะ นี่ค่ะคนละ เขาจะข้นแบบนี้นะคะ ถ้าแบบเหลวก็คือใช้ไม่ได้นะคะ ต้องข้นประมาณนี้นะคะ หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบช่วยแชร์ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ 24 คนแล้วนะคะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ทำงานและเรียนนะคะ เวลาทำงานที่ร้านอาหารฝรั่งหรือเราเรียนนะคะ ไม่มีใครบอกเรานะคะ ครูก็ไม่ได้สอนนะคะ เราต้องไปศึกษาจาก YouTube นะคะ เทคนิคต่างๆนะคะ ครูก็จะไม่มาบอกเรานะคะ ที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ส่วนซอสที่สำหรับทำขายนะคะ เราไว้ท้ายคลิปนะคะ เรากลัวออกเสียงไม่ถูกต้องนะคะ เราก็ถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ ซอสตัวนี้นะคะ เพื่อนๆลองซื้อทำดูนะคะ ถ้าเปิดร้านอาหารนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ